ไปพึงพากันตั้งใจ ตั้งใจสำรวมใจของตนให้ดี มีสติสัมปชัญญะ ระลึกถึงใจตัวเองอยู่เสมอเสมอ อย่าไปดูอย่างอื่น ให้มากกว่าดูใจตัวเอง เราพยายาม จะถอนตนให้พ้นจาก ทุกข์ภายในสงสาร การปฏิบัติธรรมในมุ่งหมายความมุ่งหมายมีอย่างนั้น ฉะนั้นถ้าไม่ดูใจตัวเองอยู่ เสมอแล้วมันก็ลืมตัว มันหลงตัวเอง เมื่อมันหลงตัวเองแล้ว มันก็สงบไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น นี่ได้ถูกความอยากครอบงำ เข้าแล้วก็คิดปรุงแต่งไปทั่ว อยากได้อะไรต่ออะไรสารพัด ปรุงแต่งขึ้นมา ถ้าหากว่าบุคคลมา มีสติเพ่งดู ความรู้สึกอันนี้อยู่เสมอ แล้วก็รู้เท่าความคิดความนึก ของตัวเอง เมื่อมีสติ ประคองความรู้สึกอันนี้อยู่ ถึงแม้มันจะเผลอคิด อะไรขึ้นมาก็รู้เท่าทัน รู้เท่าว่าความคิดก็สักแต่ว่าความคิด มันไม่ใช่มีตัวมีตนมีเรามีเขาอะไร มันคิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป คิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป อยู่อย่างนั้น ฉะนั้นอย่าไปถือมั่นเอา ทำความรู้เท่า ตามเป็นจริง คือว่ารู้เท่าว่า ความคิดนี่ไม่มีแก่นสารอะไรเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะไปหวั่นไหวไปตามความคิด คำว่ารู้เท่านะหมายความว่าอย่างนั้น คือมันเป็นธรรมดามันอย่างนั้น บรรดาเมื่อมีดวงจิตนี่มาอาศัย อยู่ในรูปร่างกายอันนี้แล้ว มันก็ต้องประกอบไปด้วยขันธ์ทั้งห้า รูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ สังขารนั่นแหละคือสภาพปรุงแต่ง จิตให้คิด ดีบ้างคิดชั่วบ้าง คิดไม่ดีไม่ชั่วบ้าง แต่ที่ผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว ก็พยายาม สกัดกั้นความคิดที่เป็นบาปอกุศล ไม่ให้เกิดขึ้น นี่สำคัญ ถ้าความคิดอันใดมา พิจารณาดูแล้วว่า มันไม่เป็นบาปกรรมอะไร อย่างนี้แล้วก็ เพียงแต่รู้เท่ามัน มันคิดขึ้นแล้วก็ดับไป อย่าไป ถือมั่นมัน แล้วก็ห้ามความคิด ที่เป็นอกุศล พอมันคิดเริ่มมันจะโกรธใครสักคนหนึ่งอย่างนี้นะ นั่นเป็นความคิดที่เป็นอกุศล เราก็รีบห้ามทันทีเลย อย่างนี้แหละ เราจึงว่าเราดูใจอยู่เสมอเสมออย่างนี้ ใจนี่มันคิดดีคิดชั่วยังไงขึ้นมามันก็รู้ เนี่ย พอมันคิดชั่วขึ้นมามันก็ห้ามทันที ธรรมดาผู้ที่ ดูจิตใจตัวเองอยู่เสมอนะ ถ้าผู้ใดปล่อยใจของตน ให้เพลินให้เมาไปในอารมณ์ต่างๆไม่ สะกดจิตนี้ให้ สงบระงับลงไปอย่างนี้นะ มันก็ อาจคิดไปทางอกุศลก็ได้ เพราะจิตที่ไม่มีสติ คุ้มครองแล้ว มันจะคิดดีไปฝ่ายเดียวไม่ได้ เดี๋ยวมันก็เฉไปทางชั่วอยู่นั่นแหละ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้หวังที่จะละ บาป บำเพ็ญบุญให้เจริญงอกงามขึ้นในตนน่ะ จึงคอยระวัง สกัดกั้นบาปอกุศล ไม่ให้มันเกิดขึ้นในใจของตน เช่นความโลภอย่างนี้อย่าให้มันเกิด อย่าให้มันอยากได้ ของผู้อื่นมาเป็นของตน ตนมีเท่าไรก็ยินดี บริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้นแหละ เช่นความโกรธอย่างนี้ก็ระมัดระวัง อย่าให้มันโกรธ ใครต่อใคร อย่าให้มันแสดงความไม่พอใจกับใครต่อใคร ที่ แสดงอาการกิริยาไม่ดีต่อ อย่างนี้นะ อันนั้นก็ความไม่ดีของเขา ก็ยกให้เป็นของเขาไปซะ ไอ้เราจะไปแสดงออกซึ่งความชั่วอย่างนั้น แล้วเราก็ดีเท่านั้นเอง ให้เขาแสดงออกซึ่งความชั่วของเขา เขาก็ชั่วเอง เมื่อเราไม่แสดงออกเราก็ไม่ได้ชั่วตามเขา ก็ต้องให้คิดต้องให้รู้อย่างนี้ คนเราส่วนมากมันไม่ค่อยได้คิดอย่างว่านี้นะ พอเขาทำไม่ดีต่อตน ตนก็คิดตอบเขาทันที อย่างนี้นะ อันสัญชาติของกิเลส มันเป็นอย่างนั้น มันก็เป็นกรรมเป็นเวรผูกพันกันไปอย่างนั้นเนี่ย ฉะนั้นบุคคลผู้เบื่อกรรมเบื่อเวร แล้วจึงต้องระวังจิต ให้อภัยแก่ผู้ แสดงอาการกิริยาไม่ดีต่อตน เรื่อยไป จะเป็นกี่ครั้งก็ตามเราก็ให้อภัยมันทุกครั้งไป ระวังใจตรงนี้อย่าให้มันฉุนเฉียวขึ้นมา นี่ การปฏิบัตินะต้องเป็นอย่างนี้ต้องลงมือ รักษาจิตตรงนี้เรื่อยไป อย่างนั้น มีสติคอยระวังจิต อย่าให้มันเห็นผิดเป็นชอบไปต่างๆนานา ถ้าหากว่าเราไม่ได้ระวัง ไม่ได้พิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วน มันก็หลงเห็นผิดไปได้เหมือนกันนะ ทางที่ให้เกิดความหลงเห็นผิดมันมีอยู่เยอะแยะ ก็กิเลสนี่แหละมันปั่นจิตใจ เช่นราคะเมื่อมันปั่นจิตใจขึ้นมารุนแรง ระงับมันไม่ได้ ก็เลยเห็นว่าการบวชนี่ทุกข์เหลือเกินนะ ไม่มีความสุขเลย ใจเดือดร้อนอยู่ด้วยกิเลสราคะตัณหา ไม่ทราบว่าจะอยู่ไปทำไม อยู่ไปได้ก็เดือดร้อนเป็นทุกข์ นั่นเรียกว่ามันเห็นผิดไปแล้วมันหลงไปแล้ว ถ้าไม่มีกิเลสนี่ พระพุทธเจ้าก็ไม่มี พระพุทธเจ้าทรงออกบวชก็ทรง ภาคเพียรละกิเลส ราคะโทสะโมหะของพระองค์นั่นแหละ ให้หมดไปสิ้นไปจากพระทัยของพระองค์ เมื่อพระองค์ละได้แล้วด้วยอุบายอันใด พระองค์ก็นำอุบายอันนั้นมาสอนผู้อื่น ผู้ใดเห็นโทษของกิเลสก็เพียรพยายามปฏิบัติตาม ที่พระองค์แนะนำสั่งสอนนั้น อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น เมื่อกิเลสมันเกิดขึ้นแล้วก็จะไป ท้อใจ เดือดร้อนใจฟุ้งซ่านรำคาญฝ่ายเดียว ไม่คิดกำจัดกิเลสเหล่านั้นเลยอย่างนี้ ท่านกล่าวว่าเป็นคนหลง ไม่รู้จักหนทางออกจากทุกข์ อันเราอยู่เฉยๆจะให้กิเลส มันดับไปเองไม่มีทางหรอก เมื่อรู้ว่าตนนั้นเผลอหรือว่ายังมีกิเลสอยู่ เมื่อเผลอตัวเวลามันก็โผล่หน้าขึ้นมา ปรากฏอย่างนี้ ก็เมื่อมันปรากฏขึ้นมาแล้วก็เพียรกำจัดมันสิวะนี่ ทำใจเข้มแข็ง พระศาสดาสอนยังไงวิธี กำจัดราคะตัณหาเนี่ย เราได้ฟังได้ยินมาอย่างไร ก็นึกถึงกรรมฐานอันนั้น มาเป็นอารมณ์เพ่ง กรรมฐานอันนั้นให้ปรากฏแจ่มแจ้งขึ้นในใจ ธรรมดาราคะนี่หมายถึงความกำหนัดยินดี ในของสวยของงาม คือมันหลงผิดสำคัญว่ามันสวยมันงาม ที่แท้แล้วของสิ่งที่มันรักนั้น ไม่ใช่สวยงามอะไรดอก แต่มันหลงเข้าใจผิดต่างหาก ดังนั้นวิธีแก้จึงว่ามันหลง เข้าใจผิดคิดว่าสวยว่างาม อารูปนี่มันสวยงามยังไงบ้างอะเพ่งดู ให้มัน ถึงความจริงซะ ถ้ามันสวยจริงเราก็จะรักมันต่อไป ถ้ามันไม่สวยจริงก็ต้องละกันต้องคลายกัน เมื่อเพ่งเข้าไปแล้วมันก็เห็นตั้งแต่ อสุภะอสุภัง ของสกปรกทั้งนั้นเลยกายอันนี้ ไม่มีอะไรสวยงามสักอย่างเดียว ที่มันพอดูได้อยู่ก็มีแต่หนังนี่แหละหุ้มอยู่เฉยๆถ้าไม่หนังไม่หุ้มอยู่เนี่ยมันดูก็ไม่ได้หรอก อันนี้ แต่คนเรามันไม่ได้พิจารณาเลยหนังเข้าไปสิ มันติดอยู่แต่แค่ผิวนอกเนี่ย เหตุฉะนั้นมันจึงหลงรักหลงใคร่ หลงยินดีกันอย่างรุนแรงจนว่า ถอนตัวไม่ออกเลย ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็ ความรักก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่รูปเดียววันนี้ ไปเห็นรูปอื่นสวยงามรักรูปอื่นไปอีก ให้ชมเชยรูปอื่นเข้าไปอีก ให้เกิดเรื่องยุ่งขึ้นมา วุ่นวายกัน ถ้าเอาระงับไม่ได้ก็หย่าร้างกันไปในระหว่างผัวและเมีย ก็เพราะราคะตัวเดียวนี่นะมันเป็นมูลเหตุนะ มันไม่ระงับมันไม่บรรเทาให้มันเบาบางลง เหตุดังนั้นมันจึงเกิดเรื่องยุ่งขึ้นมา ผู้นั้นการครองเรือนก็ไม่เป็นไป ไม่เป็นมงคลเลย แตกสามัคคีกันไปคนละทิศละทาง ตั้งตัวไม่ติด เพราะราคะตัณหานี่แหละเป็นมูลเหตุ บางรายก็ฆ่ากันตายเสีย อย่างนี้ เราไม่มีประโยชน์อะไร ไปฆ่ากันตายเพราะความรักความใคร่ ความหึงหวง นี่ผู้ปฏิบัติธรรมนะต้องพิจารณา ดูโทษแห่งความรักความใคร่อันนี้นะ มันมีมากมายก่ายกองเอาจริงๆนะ มันอาศัยความใคร่นี่ทั้งนั้นแหละ อันบุคคล แสดงอาการสนุกสนานเพลิดเพลิน ไม่ใช่ความใคร่แต่เรื่องผัวเรื่องเมียอย่างเดียวหรอก เรื่องสนุกสนานในโลกมรสพคบงัน ต่างๆหมดเนี่ย เห็นดาราแต่งตัวสวยๆงามๆออกมา ฟ้อนรำขับร้องให้ดูก็ ร้องกำหนัดยินดี ไป มีการเต้นรำ เสียเงินเสียทองไปขึ้นเต้นรำกับ ฝ่ายตรงกันข้าม แล้วอย่างนี้นะมัน คนเรานะจะให้มันเจริญรุ่งเรือง ด้วยลาภยศไปได้อย่างไรแล้ว พอหาเงินทองได้นิดหน่อย ก็เอาไป บูชาราคะตัณหา อันนั้นเสีย แล้วมันจะได้เงินที่ไหนไปฝากธนาคารไว้ ถ้าเป็นนักบวชก็